ก่อนจะไปจัดอันดับในครั้งนี้ผมบอกทุกคนก่อนว่าการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่น ถือเป็นวันที่กองทัพเรือสหรัฐได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดอย่างที่เราทราบกัน การจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมผมเลยจะนับเฉพาะเรือที่จมจากการโจมตีของญี่ปุ่นในวันนั้นเท่านั้น เอาเฉพาะเรือรบก็แล้วกันนะ จากเรือรบ ยี่สิบเอ็ด ลำที่ถูกโจมตีได้รับความเสียหาย วันนี้ผมจะพาทุกคนว่าทำไมสหรัฐถึงต้องแค้นฝังหุ่น กับการจัดอันดับ หก เรือรบที่จม จากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง อันดับที่หนึ่งนะครับผม และคุ้นหูกันดีนะลำนี้เนี่ยกับเรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดของงานในวันนั้น และจมไปอยู่ใต้ก้นทะเลอย่างถาวร นั่นก็คือเรือประจันบาน ยู เอส เอส Arizona หมายเลขข้างเรือ บี บี สามสิบเก้า เรือลำนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในเรือธงของกองทัพเรือแปซิฟิกแห่งสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สอง อยู่ภายใต้การบัญชาการของนายทหารระดับสูงอย่างนายพลเรืออีกด้วย ซึ่งตำแหน่งแบบนี้เนี่ยทั้งกองทัพเรือตอนนั้นมีไม่กี่คนในสหรัฐ การสูญเสียเรืออาริโซนาในวันนั้นจึงไม่ใช่แค่เรือลำหนึ่งจม แต่คือการสูญเสียหัวใจของกองทัพเรือไปพร้อมๆกันด้วย เช้าวันที่ถูกโจมตีบนเรือมีลูกเรืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นาย จากการเช็คยอดในช่วงเช้าและหลังจากการโจมตีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย นายต้องตายไป รวมถึงพลเรือเอกอิชาคิดและผู้บังคับการเรืออาริโซนา ตัวเรือถูกโจมตีด้วยระเบิดเจาะเกราะขนาด แปดร้อย ปอนด์ สี่ ลูกนะครับผม และมีระเบิดลูกอื่นๆสมทบอีกรวมเป็น เจ็ด ลูก ลูกหนึ่งตกลงบนดาดฟ้าด้านหน้าเรือหมายเลขป้อมปืนที่สอง ทะลุไปถึงห้องเก็บดินปืนจนเกิดระเบิดเป็นแรงดันมหาศาล ฉีกตัวเรือส่วนหัวขาดออกเป็นสองท่อนทันที ไฟไหม้ลุกลามอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สอง วัน สอง คืน กว่าจะดับไฟได้ทำให้สภาพเรือเนี่ยพังยับเยินเกินกว่าจะกู้กลับมาซ่อมใช้งานได้อีก ด้านสมรรถนะของตัวเรือเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ยู เอส เอส Arizona มีระวางขับน้ำมากถึงกว่า สามหมื่นแปดพัน ตัน ความยาวเรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร ทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด นอต หรือประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการในท้องทะเลเนี่ยวิ่งไกลได้สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถัง อาวุธหลักคือปืนใหญ่เรือนะครับผมขนาด สิบสี่ นิ้วจำนวนมากถึงกว่า สิบสอง กระบอก สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะหนักขนาด หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ได้ไกลสูงสุดกว่า สามสิบเอ็ด กิโลเมตร เรียกได้เลยว่าลูกปืนถึงเป้าเมื่อไหร่เนี่ย เป้าหมายแทบไม่มีโอกาสรอด ยังไม่รวมปืนรองและปืนต่อสู้อากาศยานอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กระบอกที่เคยเปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายไปเป็นกำแพงเหล็ก และด้วยความที่ด้านหน้าของเรือหายไปทั้งแถบจากแรงระเบิดกองทัพเรือสหรัฐจึงประเมินว่าไม่คุ้มค่าซ่อม ตัวเรือขนาดใหญ่ถูกทิ้งไว้ใต้ทะเลแต่ก็มีการกู้บางส่วนขึ้นมาเช่นชิ้นส่วนโลหะ ปืนใหญ่ ปืนรองนำไปติดตั้งไว้บนเรือลำอื่น หรือนำไปเสริมการป้องกันชายฝั่งที่ฮาวาย การกู้และจัดการซากเรือใช้ระยะเวลายาวนานกว่า สอง ปีกว่าทุกอย่างจะเข้าที่ ปัจจุบันบางส่วนของเรือถูกจัดให้เป็นอนุสรณ์และพิพิธภัณฑ์อาริโซนาเมโมเรียลเพื่อระลึกถึงลูกเรือกว่า หนึ่งพัน ชีวิตที่จากไปในวันนั้นและเพื่อเตือนให้โลกไม่ลืมถึงโศกนาฏกรรมที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ อันดับที่ สอง คือเรือประจันบาน ยู เอส เอส โอคลาโฮมา หนึ่งในเรือรบรุ่นเก่าที่อยู่คู่มหาสมุทรแปซิฟิกของสหรัฐมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ จะว่าเก่าก็เก่าแหละนะครับผม แต่ก็ยังเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือในมหาสมุทรแปซิฟิกในวันนั้น การจมของโอคลาโฮมาในวันนั้นเนี่ยถือเป็นหนึ่งในความสูญเสียที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆ เพราะมีลูกเรือเสียชีวิตไป สี่ร้อยสามสิบ นาย ในช่วงเช้าของวันนั้นญี่ปุ่นได้ใช้ตอร์ปิโดจากเครื่องบินโจมตีราว แปด ลูกนะทุกคน โดยมีตอร์ปิโดอย่างน้อย สาม ลูกทะลุแนวป้องกันใต้ท้องเรือเต็มๆ ทำให้ผนังด้านข้างของเรือฉีกขาด น้ำทะเลทะลักเข้าอย่างรวดเร็วทำให้เรือลอยตัวไม่ไหวค่อยๆเอียงและพลิกคว่ำจมสู่ใต้ก้นอ่าว ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง นาทีหลังจากโดนลูกแรก เรียกเลยว่าแทบไม่มีโอกาสให้ลูกเรือได้ตั้งตัวกันเลย ซึ่งศักยภาพของเรือโอคลาโฮมามีระวางขับน้ำเต็มที่คือ สามหมื่นห้าพัน ตัน ความยาวตลอดลำเรือคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด นอต หรือ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และออกปฏิบัติการในท้องทะเลเนี่ยได้ไกลสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง อาวุธหลักเป็นปืนใหญ่เรือขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับผม จำนวน สิบ กระบอก ถ้ายิงด้วยมุมเงยสูงสุดเนี่ยกระสุนสามารถไปได้ไกลสูงสุดกว่า สามสิบ กิโลเมตร นี่ยังไม่รวมปืนรอง และปืนต่อสู้อากาศยานที่มีอีกกว่า สามสิบ กระบอก โดยกองทัพเรือสหรัฐได้อนุมัติการกู้คืนเรือลำมหึมาลำนี้เนี่ย โดยใช้ระยะเวลา แปด เดือน จนกว่าจะดึงเรือกลับให้มาตั้งขึ้นได้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในงานกู้เรือที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุด แต่พอซ่อมแซมเบื้องต้นเสร็จแล้ว ก็โดนประเมินอีกครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็พบว่าเรือเสียหายหนัก และเก่าเกินกว่าจะคุ้มค่าซ่อม จึงตัดสินใจปลดประจำการนำชิ้นส่วนที่ยังใช้ได้ออกไปขายไปเป็นเศษเหล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และเรื่องก็เหมือนจะจบนะครับผม แต่ไม่จบระหว่างที่ลากเรือโอคลาโฮมาจากฮาวายไปยังชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มันก็โดนพายุเล่นงานกลางทะเลจนจมสู่ใต้ก้นทะเลเป็นครั้งที่สอง และถูกทิ้งให้อยู่ตรงนั้นจนถึงปัจจุบัน กลายไปเป็นตำนานของเรือประจันบานที่จมถึงสองครั้งในประวัติศาสตร์กองทัพเรือสหรัฐ อันดับที่ สาม คือเรือประจันบาน ยู เอส เอส West Virginia หนึ่งในเรือรบยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่ขึ้นชื่อว่าทันสมัยมากที่สุดลำหนึ่งของกองทัพเรือแปซิฟิก เพราะหลังจากการฟื้นคืนชีพ มันมาพร้อมกับปืนใหญ่หลักขนาด สิบหก นิ้ว และระบบอำนวยการรบแบบจัดเต็มรูปแบบ โดยในวันถูกโจมตี ยู เอส เอส West Virginia มีลูกเรือเสียชีวิตไปจำนวน หนึ่งร้อยหก นาย และเชื่อกันว่าเรือถูกจมจากการโจมตีด้วยตอร์ปิโดแบบ Type เก้าสิบห้า ของญี่ปุ่น ที่ซัดเข้ากาบซ้ายของเรือถึง เจ็ด ลูก หนึ่งในนั้นทะลุเข้าตัวเรือเต็มๆ จากนั้นบนดาดฟ้าเรือยังโดนระเบิดเจาะเกราะจากเครื่องบินทิ้งระเบิดอีก สอง ลูก ลูกหนึ่งตกบนดาดฟ้าและอีกลูกหนึ่งตกใกล้ป้อมปืนหลัก ทำให้โครงสร้างด้านลำเรือฉีกขาดเป็นแนวยาว น้ำทะลักเข้าเรืออย่างรวดเร็ว เรือค่อยๆเสียสมดุลก่อนจะพลิกคว่ำลงในเวลาไม่นาน ซ้ำร้ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่รั่วไหลทั้งจากตัวเรือเวสต์เวอร์จิเนียและ ยู เอส เอส อาริโซนาที่อยู่ใกล้ๆทำให้บริเวณรอบๆเรือเนี่ยกลายไปเป็นทะเลเพลิง ไฟลุกไหม้อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สอง วันเต็ม โดยหลังการอัปเกรด ยู เอส เอส West Virginia มีปืนใหญ่หลักขนาด สิบหก นิ้ว แปด กระบอก จัดเรียงแบ่งเป็น สี่ ป้อมปืน สามารถยิงกระสุนปืนได้ไกลสูงสุด สามสิบ กิโลเมตร และยังมีปืนรองอีกกว่า ยี่สิบห้า กระบอก และท่อยิงตอร์ปิโด สอง ชุดติดตั้งกาบซ้ายขวาของเรือ หลังจากการจมลงสู่ก้นอ่าว กองทัพเรือสหรัฐก็ตัดสินใจกู้ ยู เอส เอส West Virginia ขึ้นมาเข้าซ่อมในอู่แห้งช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ใช้ระยะเวลาในการยกเครื่อง เปลี่ยนดาดฟ้าเรือ ติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยานและระบบเรดาร์รุ่นใหม่รวมแล้วนานกว่า สอง ปี กว่ามันจะพร้อมกลับเข้าประจำการอีกครั้ง และเมื่อกลับเข้าสู่กองเรือแปซิฟิกได้แล้ว ยู เอส เอส West Virginia ก็ออกลุยไล่ถล่มเป้าหมายของญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งจบสงครามโลกครั้งที่สอง ปิดฉากสงครามลงอย่างสมบูรณ์ อันดับที่ สี่ เรือประจันบาน ยู เอส เอส California เรือธงรุ่นเก่าของกองเรือแปซิฟิกในอดีต ที่จอดอยู่ข้างเกาะฟอร์ตแลนด์ จึงทำให้เป็นหนึ่งในเรือที่ถูกถล่มตั้งแต่ระลอกแรกๆเลยนะ โดย ยู เอส เอส California ถูกตอร์ปิโดญี่ปุ่นโจมตีเข้าทางกาบเรือซ้าย สอง ลูก ทำให้แนวลำเรือด้านข้างเนี่ยฉีกเป็นแถบยาว สิบสอง เมตร น้ำเข้าไปถึงห้องเครื่องอย่างรุนแรงจนค่อยๆเอียงและจมลงในน้ำตื้นแบบไม่จมทั้งหมด ดาดฟ้าเรือยังคงโผล่พ้นผิวน้ำอยู่จากนั้นยังโดนระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ทิ้งบอมใกล้บริเวณสะพานเดินเรือ ทำให้ห้องบัญชาการที่มีลูกเรืออยู่เต็มห้องถูกเพลิงไฟไหม้ทันที โดยมีลูกเรือเสียชีวิตรวม หนึ่งร้อย นายในเหตุการณ์ครั้งนั้น ด้านสมรรถนะการรบของแคลิฟอร์เนียไม่ธรรมดาเลยนะครับผม เรือยาว หนึ่งร้อยแปดสิบหก เมตร มีระวางขับน้ำ สามหมื่นสามพัน ตัน และทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด นอต หรือ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธหลักคือปืนใหญ่เรือขนาด สิบสี่ นิ้วจำนวน สิบสอง กระบอก แบ่งเป็น สี่ ป้อมปืน ยิงได้ไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร และปืนรองอีกนับ ยี่สิบ กระบอก สหรัฐจึงตัดสินใจกู้เรือขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทีมช่างใช้วิธีอุดรูรั่วปะผิวเรือ และค่อยๆสูบน้ำออกจนสามารถยกเข้าอู่เรือแห้งได้ จากนั้นก็จัดการอัปเกรดทั้งซ่อมโครงสร้าง เปลี่ยนดาดฟ้าเรือติดระบบเรดาร์และปืนต่อสู้อากาศยาน รุ่นใหม่อย่างโบฟอร์ส สี่สิบ มิลลิเมตร หลายตำแหน่งด้วยกัน ใช้เวลารวมๆในการกู้ซ่อม modify ยาวนานกว่า สอง ปี สอง เดือน ก่อนจะกลับเข้ามาประจำการอีกครั้งในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งพอกลับเข้าสู่กองเรือแปซิฟิกได้แล้ว ยู เอส เอส California ก็ถูกส่งไปร่วมรบสนับสนุนการยกพลขึ้นบกในหลายสมรภูมิ ไล่ไปตั้งแต่หมู่เกาะมาริอาน่าฟิลิปปินส์ โอกินาวาที่ญี่ปุ่น เรียกได้ว่าจากเรือที่เคยจมอยู่ก้นอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์กลับขึ้นมาเอาคืนญี่ปุ่นได้แบบเต็มๆ จนจบสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะ อันดับที่ ห้า ลำนี้เนี่ยไม่ใช่เรือประจันบานแนวหน้าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม แต่เป็นเรือเก่าของสหรัฐอย่าง ยู เอส เอส Utah ที่ถูกลดอาวุธตามข้อตกลงในสนธิสัญญาลอนดอนปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด จนไม่มีอาวุธอะไรเหลืออยู่บนเรือเลยทำหน้าที่เป็นเพียงแค่เรือฝึกเท่านั้น ในวันโดนถล่ม ยู เอส เอส ยูทาห์จอดอยู่ในน่านน้ำทะเลเปิดข้างเกาะฟอร์ตแลนด์เทียบสมอแทนช่องจอดเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งด้วยตำแหน่งที่จอดเรือมันดูสำคัญทำให้ญี่ปุ่นเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรือรบหลักเลยโดนจัดตอร์ปิโดเข้าใส่ทางกาบซ้ายเรือเต็มๆเพียงแค่สองนาทีหลังโดนโจมตีตัวเรือค่อยๆทรุดลงและจมสู่ใต้ก้นทะเลทำให้มีลูกเรือเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นราวหกสิบคนตัวเรือมีระวางขับน้ำ สองหมื่นสามพัน ตันความยาวตลอดลำเรือคือหนึ่งร้อยหกสิบเมตรทำความเร็วได้สูงสุดยี่สิบเอ็ดน็อตหรือสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงออกปฏิบัติการในทะเลหนึ่งครั้งได้ไกลสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งและก็อย่างที่บอกไปตามสนธิสัญญาลอนดอนปืนใหญ่เรือถูกถอดออกทั้งหมดเหลือเพียงแค่ปืนต่อสู้อากาศยานที่นำมาติดตั้งแทนซึ่งจำนวนมีเท่าไหร่ไม่แน่ชัดสหรัฐและยืนยันอย่างชัดเจนเลยว่าทรัพยากรและอาวุธบนเรือไม่ได้มีอะไรที่นำกลับมาใช้รบได้อย่างคุ้มค่ารัฐบาลจึงไม่อนุมัติให้กู้เรือลำนี้ขึ้นมา ยู เอส ยูทาห์เลยถูกปล่อยให้เป็นซากเรือจมอยู่ตรงนั้นและภายหลังก็ถูกใช้เป็นซากเรืออนุสรณ์เพื่อเตือนใจถึงการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ อันดับที่ หก เป็นเรือวางทุ่นระเบิดอย่าง ยู เอส เอส โอกากาทำหน้าที่เป็นเรือบัญชาการของกองเรือวางทุ่นระเบิดชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก แต่การจมของมันเนี่ยเรียกเลยว่ามาแบบงงๆนะครับผมเพราะตัวเรือไม่ได้โดนตอร์ปิโดยิงเข้าใส่แบบตรงๆ โดยมันแค่ได้รับแรงระเบิดลูกหลงมาจากตอร์ปิโดที่ถูกยิงใส่เรือลำใกล้เคียง แต่ว่าแรงอัดจากระเบิดไปทำให้ผนังของตัวเรือแตกร้าวจนระบบเครื่องจักรไม่สามารถผลิตไฟฟ้าเพื่อเดินปั๊มน้ำได้ น้ำจึงค่อยๆทะลักเข้าลำเรือทรุดตัวลงสู่ก้นอ่าวโชคยังดีนะ ก็คือมันจอดอยู่ในเขตน้ำตื้นทำให้เรือจมไปเพียงแค่ครึ่งเดียว ดาดฟ้ายังสามารถโผล่พ้นผิวน้ำได้ และที่สำคัญคือไม่มีลูกเรือเสียชีวิต โดยตัวเรือมีขนาดไม่ใหญ่นะครับผมระวางขับน้ำ สามพันแปดร้อย ตัน ความยาวลำเรือคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบ นอต หรือ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการเนี่ยประมาณ เก้าพันสามร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ครั้ง อาวุธปืนบนเรือมีเพียงแค่ปืนต่อสู้อากาศยาน สาม กระบอกเท่านั้นเอง เพราะหน้าที่หลักจริงๆแล้วเนี่ยคือการวางทุ่นระเบิด ซึ่งต่อการออกเดินทาง หนึ่ง ครั้งมันสามารถบรรทุกทุ่นระเบิดได้มากถึงกว่า สามร้อย ทุ่นเลยนะ ถ้าวันนั้นเนี่ยโดนระเบิดเข้าไปตรงๆทุ่นระเบิดพวกนี้เนี่ยพร้อมจะเปลี่ยนทั้งบริเวณให้กลายไปเป็นทะเลเพลิงได้ทันทีเลย แต่ก็อย่างที่ว่ามันไม่โดนโจมตีตรงๆ ภายหลังเหตุการณ์โจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์สหรัฐใช้ระยะเวลาราว สอง ปี ในการกู้เรือซ่อมแซมและดัดแปลงครั้งใหญ่จนในที่สุด ยู เอส เอส โอกากาก็กลับเข้าสู่สมรภูมิสานต่อภารกิจในสงครามโลกครั้งที่สองได้อีกครั้งนะครับผม และนี่คือการจัดอันดับเรือทั้ง หก ลำที่เป็นเรือรบและจมสู่ใต้ก้นทะเล จากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นะ จริงๆแล้วในวันนั้นเนี่ยยังมีเรืออเนกประสงค์อีกหนึ่งลำชื่อว่า ยู เอส เอส โซโทโยโม ซึ่งเป็นเรือลากจูงเลยไม่ถูกนับรวมอยู่ในกลุ่มเรือรบของกองเรือด้วยดังนั้นถ้านับเฉพาะเรือรบที่จมลงไปจริงๆในวันนั้นจะมีทั้งหมด หก ลำ ตามที่เราเล่ากันมาเลย และถ้าพูดถึงเรือที่เสียหายหนักจนไม่สามารถกู้กลับมาใช้งานได้อีกเลย ก็มีเพียงแค่เรือประจันบานลำใหญ่ที่สุดของงานอย่าง ยู เอส เอส Arizona เพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น ส่วนเรือลำที่เหลือ แม้จะโดนเล่นงานจนจม แต่สหรัฐก็สามารถกู้คืน ซ่อมแซมอัปเกรดแล้วส่งกลับเข้าสู่สมรภูมิสงครามโลกครั้งที่สองได้เกือบจะทั้งหมด และนี่คือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของสหรัฐจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่เขย่าเกียรติภูมิของกองทัพเรือ และเปลี่ยนประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองไปแบบตลอดกาลนะครับผม